สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มโรงงานพาหม่วน ครับ วันนี้ผมก็มีวิธีมานำเสนอนะครับ เราจะเก็บพริกยังไงให้ใช้ได้นานที่สุดนะครับ บางครั้งเราจะเอาพริกมาใช้นะครับ เราเก็บไว้ในตู้เย็น ก็สังเกตว่าเอาออกมาก็จะมีพริกที่เน่านะครับ ซึ่งเขาก็จะเก็บได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็จะเน่าเสียเลยนะครับ ครับ เราก็มาดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ใช้ขวดพลาสติกนะครับ ขวดอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็พริกใส่ไปในขวด แบบนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราเอาพริกใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาไว้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ครับ แล้วเราก็เอา ไว้ในช่องฟิตนะครับ ไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่ง ก็จะ ทำให้พริกไม่เน่าเสียนะครับ อยู่ได้เป็นเดือน2เดือนนะครับ ก็จะหมดปัญหา ไปจากแม่บ้านนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อแม่บ้านทุกท่านนะครับครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ